ทำไมหลังดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยห้ามอาบน้ำ มันจะมีความเข้าใจผิดกันมากๆที่เวลาเรามีอาการมึนเมา หน้าแดง กลับมาถึงก็อาบน้ำเลย แล้วผู้คนคิดว่าการอาบน้ำเนี่ยจะช่วยลดอุณหภูมิในร่างกาย แล้วมันก็ทำให้เราสบายตัวขึ้นด้วย แต่รู้ไหมคะว่าการอาบน้ำที่ไม่ถูกต้องหรือเหมาะสมเนี่ยอาจส่งผลให้เกิดการเสียชีวิตได้เลยนะคะ คืองี้ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เราดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะไปยับยั้งการทำงานของตับนะคะ เลยทำให้การปล่อยกลูโคสออกมาสู่กระแสเลือดเนี่ยนะคะน้อยลง ถามว่ากลูโคสเกี่ยวอะไร ญาติก็ไม่ใช่ พี่น้องก็ไม่ใช่ ในช่วงเวลาที่เราอาบน้ำเนี่ยร่างกายของเราจะต้องการกลูโคสมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นการอาบน้ำหลังดื่มแอลกอฮอล์มันจะทำให้ปริมาณน้ำตาลในเลือดเราเนี่ยไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็พอร่างกายขาดปริมาณน้ำตาลเนี่ยจะทำให้เกิดอาการเวียนหัว หน้ามืดตาลาย ร่างกายไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลย จะทำให้เสี่ยงต่อการล้มในห้องน้ำได้นะคะ ฉะนั้นแล้วหลังจากที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยอย่าอาบน้ำเลยดีกว่านะคะ เข้าใจแหละว่ามันจะมีความเหนียวตัวรู้สึกไม่สบายตัวหรือว่าสกปรกตัวเอง <laughs> อะไรอย่างนี้ แต่สำหรับเรานะเราอาจจะอาบน้ำก่อนไปกลับมาบ้านก็นอนเลยนะคะ ไม่ก็อีกวิธีนึงเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวก็ได้ค่ะ ถ้ารู้สึกว่ามันนอนไม่ได้แล้วก็มันไม่สบายตัวจริงๆ ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวก็อาจจะช่วยได้ เพราะว่ามันก็ยังดีกว่าที่เราโดนน้ำโดยตรงนะคะ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปก็สามารถกดไลค์นะคะ คลิปนี้แล้วก็กด ซับสไครบ์ ได้นะคะ มันก็จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยแหละ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ